สวัสดีทุกท่านที่น่ารักด้วยนะครับ ผมก็หายไปประมาณ2อาทิตย์กว่าๆไม่นานหรอกนะ <laughs> ถ้าคลิปนี้มีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ หลังบ้านเขามีการก่อสร้าง หัวหน้าหมู่บ้านมนุษย์งูทั้ง8มารวมตัวกันแล้วสินะ กูไฮจะรีบหนีไปซะ ตรงนี้เดี๋ยวข้าจะเป็นคนจัดการเอง แต่ว่าการมาท้ากับพวกระดับกษัตริย์เพียงแค่8คนมันก็แค่ความยุ่งยากเพียงเล็กน้อย แต่หากข้าต้องคอยดูแลพวกเจ้าไปด้วยแล้วก็ โอกาสที่จะชนะยิ่งต่ำลงไปอีก ฉะนั้นจะรีบหนีไปซะ ได้ครับ หากประมุขแห่งนิกายยนหลันว่าเช่นนั้น เจ้ามนุษย์ ดูเหมือนว่าแกจะดูถูกพวกข้าอยู่นะ เพียงแค่ระดับจักรพรรดิก็ใช่ว่าจะจัดการพวกข้าได้ง่ายๆหรอกนะ งั้นเหรอ จะลองดูหน่อยไหมล่ะ อาจารย์ท่านล้อข้าเล่นหรือเปล่าเนี่ยว่านี่คือนางน่ะ มันก็ต้องเป็นนางอยู่แล้วสิ ลำตัวมีสายรุ้ง ดวงตาก็ประกายม่วง กลิ่นอายของนางก็ช่างหอมยิ่งนัก นี่คือการสร้างสรรค์จากสวรรค์สินะ หลังจากที่ราชินีเมดูซ่าได้วิวัฒนาการได้เสร็จสมบูรณ์ นางก็ได้กลายเป็นสัตว์อสูรสวรรค์ที่มีพลังเทียบเท่าระดับกึ่งเทพ นี่คืองูสายรุ้งกลืนกินท้องนภา นี่มันจะใช่ราชินีเมดูซ่าจริงๆใช่ไหมเนี่ย นี่มันดูเหมือนลูกงูโง่ๆตัวหนึ่งเลยแฮะ อาจจะเป็นเพราะว่านางใช้พลังในการวิวัฒนาการมากเกินไปทำให้จิตใต้สำนึกของนางมันหลับไหลอยู่น่ะ แต่จะว่าไปราชินีเมดูซ่านี่ก็น่ารักเหมือนกันแฮะ ถึงแม้ว่าจิตใต้สำนึกของนางจะหลับไหลอยู่ แต่ความเป็นผู้นำของนางก็ยังคงแสดงออกอยู่สินะ ฮ่าฮ่าขาของข้ามากลับมาเป็นปกติแล้ว ก่อนที่การต่อสู้จะยืดเยื้อไปมากกว่านี้ข้าต้องรีบไปเก็บเปลวไฟที่แท้จริงก่อนที่พวกเขาจะได้มันไป มันคงจะไม่ง่ายดังที่เจ้าคิดหรอกนะ ขนาดผู้ที่มีพลังที่สูงส่งยิ่งกว่าเจ้ายังไม่สามารถทำอะไรบาเรียนนั่นได้เลยนะ ท่านอาจารย์ท่านดูท่าทางของนางสิ ไม่สิ นี่มันโอกาสเหมาะเลยนี่นา นี่มันยาโบโลหิตไม่ใช่เหรอครับท่านอาจารย์ หรือว่าท่านอยากให้ข้ากินมันเข้าไป ใช่แล้วล่ะ แถมตอนนี้ก็ไม่มีใครมารบกวนการดูดกลืนของเจ้าอีก ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงไปบ้าง แต่ก็เป็นโอกาสเหมาะของเจ้าที่จะดูดกลืนเปลวไฟที่แท้จริง มันจะไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอครับท่านอาจารย์ ข้ายังไม่ได้เตรียมใจเลย เจ้าไม่ต้องกลัวสิ่งใดหากยังมีข้า เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับข้า อย่าเพิ่งตกใจไป มันเป็นผลมาจากยา มันจะเป็นเกราะให้เจ้า เจ้าลองรวมพลังจักระของเจ้าไว้ที่ดวงตาแล้วมองไปยังที่เปลวไฟที่แท้จริงซะ โอเคครับ ร้อน ร้อนเกินไปแล้ว อาจารย์ครับ ข้าทำไม่ได้ ข้ามองไม่เห็นอะไรเลย เสี่ยวเยี่ยนก่อนเลือดมันอยู่ได้ไม่นานหรอกนะ อย่ามัวแต่พิลี้พิไลจงเชื่อมั่นในตัวเองซะ ข้ามองเห็นมันแล้ว มือข้า เสี่ยวเยี่ยนรีบดูดกลืนมันเร็วเข้า โอกาสของพวกเรามาแล้ว 8ผนึกอสรพิษ มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเป็นไฟที่แท้จริงนี่ หรือว่านั่นจะเป็นองค์ราชินี ไม่ นั่นไม่ใช่องค์ราชินี ผู้ใดกันน่ะ เสี่ยวเยี่ยน ไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับจิตตานุภาพและโชคชะตาของเจ้าแล้วล่ะ เจ้าดูดกลืนพลังของเปลวไฟที่แท้จริงมามากพอแล้วนะ หรือว่าการที่เจ้าโดนฟ้าผ่านั่นจะทำให้เจ้าฉลาดน้อยลงกัน ไม่ว่าเจ้าจะเป็นผู้ใดก็ตาม แต่บังอาจย่างกรายเข้ามาในดินแดนของพวกข้า มาผู้นั้นจะต้องตาย ค่ายกลอสรพิษผสานกับแปดผนึกอสรพิษ หัวใจของข้ามันปวดไปหมดแล้ว ข้าควรจะทำยังไงดี ไปร้องต่อในนรกเถิดนะ ผนึกจิตวิญญาณเขี้ยวกาจแห่งสายลม นี่มันเทคนิคอะไรกัน สามารถรวมทอร์นาโดกับเปลวไฟที่แท้จริงเข้ารวมด้วยกันได้ เพียงแค่สามารถทำให้ข้าติดพิษได้ กลับผยิงผยองขึ้นมาทันทีเลยนะ ช่างสามหาวยิ่งนัก ข้าจะทำให้พวกแกสำเนียกถึงความอ่อนแอของตนเองให้ดู พลังอย่างนั้นมัน ด้วยพลังของมันที่รวมเข้ากับเปลวไฟที่แท้จริง พลังของมันจึงแข็งแกร่งขึ้น พวกเราควรรีบถอยโดยด่วน อ่ะ พิษมัน คนผู้นี้กำลังสูญเสียสติอย่างนั้นหรือ ชิ บ้าจริง แบบนี้แย่แน่ เจ้าศิษย์โง่นั่นกำลังจะสูญเสียสติไปโดยสมบูรณ์ หากเป็นเช่นนี้ข้าจะช่วยเจ้าให้ตาสว่างเอง นี่มันเหยาเยี่ยนนี่ เหยาเยี่ยนได้โปรดหยุดเถอะ นี่ข้าเองหยุนจี้ มันเกิดสิ่งใดขึ้นกับเจ้า เหยาเยี่ยน นี่เจ้าจำข้าไม่ได้หรือ ลืมตาขึ้นมาสิ ท่านพี่หยุนจี้ เหยาเยี่ยน เกิดสิ่งใดขึ้นกับเจ้ากันแน่ ท่านพี่หยุนจี้ รีบหนีออกไปจากตรงนี้เร็วเข้า ข้าจะ แหกปากอีกแล้ว เหยาเยี่ยน เสี่ยวเยี่ยน ตอนนี้แหละโอกาสเหมาะของเจ้าแล้ว รีบหมุนเวียนพลังจักระไปทั่วร่าง นำพลังของเปลวไฟที่แท้จริงลงเข้ากันให้ได้ นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเจ้าแล้วนะ แหกปากอีกแล้ว เหยาเยี่ยน บ้าเอ้ย นี่มันถึงขีดจำกัดของเสี่ยวเยี่ยนแล้วเหรือเนี่ย แต่พลังของเปลวไฟที่แท้จริงยังรุนแรงอยู่เลย ข้าควรจะทำยังไงดีเพื่อช่วยเสี่ยวเยี่ยน เจ้าจะทำอะไรน่ะ เอ๊ะ เปลวไฟกำลังอ่อนแอลง หรือว่าโอกาสของข้ามาแล้วสินะ ขอบคุณนะครับพี่หยุนจี้ที่ท่านช่วยข้าไว้ เหยาเยี่ยน เจ้านี่จริงๆเลย ชอบทำให้ข้าเป็นห่วง ท่านพี่หยุนจี้ ท่านพี่เป็นอะไรไปครับ นางแค่ได้รับพิษที่ร้ายแรง แต่ด้วยความแข็งแกร่งของนาง นางจะไม่เป็นอะไร แต่พลังจักระที่ใช้ต้านพิษของนางก็เสียไปไม่ใช่น้อย เนื่องจากใช้มันเพื่อเรียกสติของเจ้ากลับมา ท่านพี่หยุนจี้นี่เหรอก็ ท่านอาจารย์ข้ารู้ว่าท่านมีวิธีที่จะช่วยนางได้ ได้โปรดช่วยนางด้วยนะครับ วิธีน่ะมันมี แต่เจ้าแน่ใจอย่างนั้นหรือว่าเจ้าจะทำมันได้ ตัวจริงของนางคือผู้ใดเจ้าก็น่าจะรู้แล้วนะ ครับ ขนาดเจ้าแห่งยาคิงกุงไฮยังต้องเชื่อฟัง หัวหน้ามนุษย์งูทั้งแปดยังไม่สามารถต่อกรกับนางได้ มีเพียงผู้เดียวที่จะทำเช่นนี้ได้นั่นก็คือประมุขแห่งนิกายยนหลันจักรพรรดิหยุนจี้ แต่สำหรับข้าแล้ว ก็ยังคงเป็นพี่สาวที่ซุ่มซ่ามคนเดิมของข้า พี่หยุนจี้ เช้าวันถัดมาเมืองทะเลทรายหิน ไอ้ยา คุณลูกข้าอย่าทำลายข้าวของเลยนะแม่นางลือสงบใจก่อนหน้า เพื่อนของลือพามาที่นี่แล้วก็จากไปแล้วอ่ะ ไอ้ยา จี้หนานเก้าอี้สุดละของข้า ก่อนข้าจะจากไปข้าไม่ได้ทิ้งจดหมายไว้ให้งั้นหรือ ใช่ใช่ใช่ว่าเพิ่งนึกออกข้าทิ้งจดหมายไว้ให้ลือนะ พี่หยุนจี้ข้าได้แลกสารพิษให้ท่านแล้วนะครับ แต่ท่านไม่ต้องคิดว่าท่านจะต้องติดค้างอะไรหรอกนะครับ เปลวไฟดีแท้จริงนี่รสชาติก็ไม่เลวเลยนะครับ ท่านพี่อย่าลืมไปบอกเจ้าเด็กน้อยคิงโกไฮด้วยนะว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้ซะล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วพบกันใหม่นะครับ จากเสี่ยวเยี่ยน เจ้าเด็กบ้า เจอกันคราวหน้าข้าจะคอยดูแลเจ้าให้ดีเลย คอยดูสิ ข้าได้จากมาโดยไม่ได้กล่าวอะไรไว้เลย หวังว่านางคงจะไม่โกรธข้านะ แต่ข้าเป็นถึงประมุขแห่งนิกายยนหลัน แต่ข้าได้สาบานไว้แล้วว่าข้าจะไม่เข้าร่วมนิกายยนหลันเป็นอันขาด ท่านอาจารย์ได้โปรดหยุดเถอะครับ ก็ได้ข้าจะไม่ร้องแล้ว แล้วเจ้าจะทำยังไงกับนางผู้นี้ล่ะฮะ ตั้งแต่ที่นางได้ช่วยเจ้าในการดูดกลืนพลังของเปลวไฟที่แท้จริง ตอนนี้นางก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลยนะ ไม่มีสิ่งใดที่เจ้าจะตอบแทนนางได้ดีกว่านี้แล้วเรื่องไงกัน <laughs> นี่มันออกจะน่ารัก ไม่ไม่ไม่ต่อให้น่ารักแค่ไหนแต่ภายในก็ยังคือราชินีเมดูซ่าที่แสนชั่วร้ายใช่แล้วข้าจะไปขุดหลุมฝังนางเอง และทุกอย่างก็จะจบลง <laughs> ตอนตื่นก็ช่างน่ารัก พอตื่นขึ้นมาก็อยากกินคนเลยเหรอเนี่ยช่างน่ารักจริงๆอย่ามายุ่งกับข้าออกไป นี่ออกไปเลย นี่เจ้ากล้าใช้พลังเปลวไฟกับนางได้เยี่ยงไรช่างบาเถือจริงนัก ดูสินางสับเป็นปลาเลยเห็นมะอาจารย์ นางไม่ใช่ปลาทองนะครับ ดูเหมือนว่านางจะถูกใจเปลวไฟที่แท้จริงของเจ้าไม่ใช่น้อยเลยนะเหตุใดเจ้าจึงไม่เลี้ยงนางเป็นสัตว์อสูรไปเลยล่ะ ไม่ไหวครับท่านอาจารย์ หากจิตใต้สำนึกของนางตื่นขึ้นมาข้าจะต้องโดนนางฆ่าเป็นแน่ พอพูดถึงเปลวไฟที่แท้จริงแล้วก็นึกขึ้นได้ว่ามันยังมีอีกอันหนึ่งนี่นา ก่อนอื่นพวกเราควรจะไปหาไฮโพตงก่อนสินะ ขออภัยในความไม่สะดวก ร้านปิดแล้ว หากต้องการแผนที่ค่อยมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ โอหังยิ่งนักที่กล้ากระทำเช่นนี้ เปลวไฟที่แท้จริง โย่ตาเฒ่า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอ้ นี่เจ้าเองหรือสือเยี่ยน ไม่คิดว่าเจ้าจะดูดกลืนเปลวไฟที่แท้จริงได้ ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ แต่ข้ายังสามารถทำยาระดับ 6 ที่สามารถทำลายตาประทับนาคาของท่านได้อีกด้วย ยาทำลายทุกสรรพสิ่ง คิดแล้วเศร้า การหาวัตถุดิบของข้ามันช่างยากเข็ญยิ่งนัก ข้าต้องผจญภัยในอันตรายแทบจะเอาชีวิตของตัวเองไม่รอด มันหายากมากเลยสินะ สิ่งที่เจ้าตามหามันก็อยู่ในปราสาทของราชินีเมดูซ่าทั้งนั้น เจ้าได้มันมาเพียงแค่ไปหยิบมันมาเท่านั้นแหละ เรื่องนั้นข้ารู้ดี เจ้าคงจะลำบากมากเลยสินะ เอาล่ะ ส่งมันมาให้ข้า เฮ้ท่านว่าอะไรนะ ส่งให้ท่านงั้นหรือ อย่าเพิ่งรีบร้อนสิตาเฒ่า ส่งไปที่เป็นไฟที่แท้จริงอีกอันหนึ่งมาให้ข้าก่อน และข้าจะให้ ข้าต้องขอทดสอบยานั่นก่อน ว่ายานั่นเป็นของจริงน่ะ แล้วข้าจะแน่ใจได้ยังไงว่านั่นเป็นแผนที่ของจริงน่ะตาเฒ่า ส่งยานั่นมาให้ข้าก่อน งั้นก็ส่งแผนที่มาให้ข้าก่อนสิ เอายามาให้ข้า เฮ้อ ข้าจะไม่เล่นกับท่านแล้วนะ ส่งแผนที่นั่นมาให้ข้า มิฉะนั้นข้าจะไปแล้วนะ ข้าไม่ใช่คนโดนตาประทับซะหน่อย ข้าไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว อย่าเพิ่งไปสิ โอเค ข้าตกลง นี่คือแผนที่ที่ตั้งเป็นแผนที่แท้จริงที่ยังไม่สมบูรณ์ ข้าขอสาบานด้วยเกียรติว่ามันเป็นแผนที่ของจริง ทีนี้เจ้าส่งยามาให้ข้า ให้มันว่าง่ายอย่างนี้สิ ข้าก็รับรองได้เลยว่ายานั่นก็สามารถแก้ตาประทับของท่านได้อย่างแน่นอน <laughs> ในที่สุดข้าก็ได้มันมา ทีนี้ข้าก็จะได้กลับไปเป็นจักรพรรดิน้ำแข็งอีกครั้ง พลังระดับจักรพรรดิของข้ากำลังกลับมา <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า จิ้งจอกเฒ่านั่น หากเขาได้พลังกลับมา เขาก็สามารถชิงแผนที่ไปจากข้าได้นะสิครับท่านอาจารย์ พลังของข้าแค่ปรมาจารย์ไม่สามารถต่อกรกับเขาได้แน่ ข้าได้เตรียมแผนสำหรับเรื่องนี้ไว้แล้วล่ะ เจ้ารอดูแล้วกัน เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับมือของข้า เสี่ยวเยี่ยน นี่มันหมายความว่ายังไงกัน
お前はもう死んでいる。